สำหรับหนูนะคะ หนูก็อยากจะเอากระดูกคุณยายอะค่ะ แบ่งแบ่งไป แต่คือ ก็คือคุณยายเหมือนกับคอยตามหนูตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหนูมาหนูก็ไหว้คุณยาย คือคุณยายก็เหมือนแบบ เป็นแม่หนูอะค่ะ ก็อยู่กับหนูเพราะตอนเด็กๆคุณยายก็เลี้ยงหนูมาอะไรเงี้ย หนูก็แบบอยากจะ เอาไปด้วยอะค่ะพกไปอุ่นใจค่ะ
จริงๆจริงๆตัวหนูเองอยากอยากเอาพระ ไปห้อยคอไปหลายๆองค์ แต่ว่าจริงๆที่สำคัญกว่านั้นคือคงจะเป็นผ้าพันคอค่ะที่ขาดไม่ได้เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างตรงนี้ค่อนข้างจะแบบบาง เพราะฉะนั้นเวลาแค่เวลาเปิดแอร์นอนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยยังยังต้องพันไว้อะไรอย่างเงี้ยยิ่งบ้านบ้าน AF มีตั้งร้อยยี่สิบตัว <laughs> คงแบบว่าไม่ไหวแน่ถ้าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะสำคัญที่สุดเรื่องผ้าพันคอ
สร้อยแหวนค่ะก็เอาเข้าบ้านคือจริงๆก็ติดตัวตลอดเวลาอยู่แล้วคือพยายามแบบคือเหมือนกับเป็นพระอะค่ะคล้ายๆอย่างนั้นแต่คือเป็นเป็นแหวนที่จริงๆใส่ติดนิ้วแต่ว่าที่ไม่ใส่ที่นิ้วเพราะว่าเวลาเราแบบทำอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเดี๋ยวเอามือไปข้างล่างมั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็เลยแบบเอาห้อยคอดีกว่าเป็นของแม่ชีทศพรค่ะก็คือขอแม่ไว้ด้วยเรื่องเรื่อง AF อะไรอย่างงี้ก็ก็เลยซื้อมาติดตัวไว้เวลาแบบทุกข์ใจอะไรก็ก็รู้สึกดีอะมันอย่างน้อยก็มีของ
ของเตือนใจอยากเอาหนังสือหนังสือพระเข้าไปจริงๆก็คือแบบเป็นหนังสือที่แบบอ่านแล้วแบบได้สติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเผื่อแบบเราอาจจะกดดันจากการเรียนการซ้อมการอะไรพักผ่อนน้อยหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามีหนังสือหนังสือพระหยิบขึ้นมาอ่านว่างๆก็จะรู้สึกแบบอาจจะผ่อนคลายมากขึ้น